เนื่องด้วยนะครับ อาจจะมีผู้สงสัยนะครับว่าเฮ้ย ชูล่าเนี่ยมัน ง่ายหรือยากในการตีประยุทธ์นะครับ ก็ไหนๆว่าไหนๆทำคลิปออกมาเลยนะครับดอกเหลืองที่ใช้นะฮะดอกเหลืองที่ใช้คือดอกเหลืองในตู้แคทนะฮะ ซุปเปอร์ดอกเหลืองนั่นเองมันจะไม่ค่อยมี delay นะ เนี่ยกดได้นะครับนะ โอเคอันนี้ก็ skill ผมก็ใช้แค่นี้ นะครับ เนี่ย ก็เรียกบอลอะไรปกติธรรมดานะฮะ นี่ก็ บิงไปบิงมานะครับปกติ นะครับไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดพิสดาร นะฮะแล้วก็ โอเคอันอื่น skill Tiger ก็นี่แหละ เต็ม10พอ คอร์สเนี่ยบังเอิญว่าผม เดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนคอร์สเนาะเดี๋ยวก็ มันน่าจะทันอ่ะ คือมัน ไม่ค่อยจะมีปัญหาไง เรื่องว่าเฮ้ยเวลาเราจะปั๊มทันหรือปั๊มไม่ทันนะครับ ผมก็เนี่ยเรียงตามเนี้ยนะครับ นิ้วคาไว้เลยนะฮะคาไว้เลยนะที่ดอกเหลืองนะ แล้วอีกนิ้วกดบิงนะครับ เขาเรียกว่า body relocation นะครับ นะ เนี่ยเราก็บิงไป เนี่ยก็ลากมาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนลากมาเลยไม่ต้องลากเยอะครับ 3-4 ตัวก็พอแล้วกด เท่านั้นนะฮะ เนี่ยก็วิ่งไปเลยนะครับลากไปไม่ต้องไอ้นี่ครับไม่ต้องลากเยอะครับ 3-4 ตัวเราก็เก็บได้ละ มันหลบใช่ไหมมันหลบใช่ไหมก็ปล่อยมันหลบไปนะครับ แล้วก็ปั๊มดอกเหลืองสู้เอา เนี่ยครับก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคือ เราก็ปั๊มไปนะครับได้ยินเสียงคีย์บอร์ดปะ คือถ้าดอกเหลืองในตู้มันไม่ค่อยมี delay อ่ะมันโอเค นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมจนผมไอ้นี่ด้วยซ้ำอ้าว เจอเพื่อนนะเจอเพื่อน คือก่อนหน้านี้ผมจนผมใช้ดอกเหลืองจากห้องบอสด้วยซ้ำนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกนะ 2,500 หรือว่า 1,500 นี่แหละจำไม่ได้ นะครับโอเคประมาณนี้ ไปครับ